สวัสดีเหล่าสมาชิกช่อง GHOST NIGHT SLEEP TIGHT ฝันดีผีรอบเตียงทุกคนนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ สิบเจ็ด ละ ชื่อเรื่องว่าเสียงเคาะจากข้างห้อง เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของคนที่ชื่อว่า A เป็นนักศึกษาปีสองของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งก็แล้วกัน ก็คือว่าเวลาตอนที่เราเข้ามหาลัยอ่ะตอนปีหนึ่ง มหาลัยก็จะชอบบังคับให้อยู่หอใน ตอนที่ขึ้นปีสองแล้วอะถึงจะอนุญาตให้ไปอยู่หอนอกได้ นักศึกษาที่ขึ้นปีสองก็เลยจะตามตะเวนหาหอพักนอกมหาลัยกัน แล้วส่วนใหญ่ก็จะแบบหากันนานอ่ะ เพราะว่าพวกหอนอกที่อยู่ใกล้ๆมหาลัยอ่ะ มันก็จะโดนจองเต็มกันหมดแล้วไง ก็จะเหลือแบบพวกหอไกลๆอะไรอย่างเงี้ยที่แบบมันไปมาไม่ค่อยสะดวกอะ แล้วไอ้เออ่ะด้วยความที่มันแบบไม่ได้รีบหาหออ่ะ กว่ามันจะได้หอก็คือเพื่อนเขาได้หอนอกกันหมดละ มันก็เลยไม่ได้อยู่กับเพื่อนไง ต้องแยกไปอยู่หออื่นที่แบบไกลไกล จนไปได้หอแห่งหนึ่ง สภาพแบบเก่าๆโทรมๆหน่อย อยู่กลางทุ่งนา มีคนเช่าเต็มเกือบทุกห้อง แล้วส่วนใหญ่คนที่มาเช่าก็จะเป็นพวกแม่บ้าน คนงานก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ข้อดีของไอ้หอเนี้ยก็คือค่าเช่ามันถูก แบบว่าถูกมากๆ พอเอมันไปถามเจ้าของหอว่า เนี่ยมีห้องว่างไหมเจ๊ เจ๊เลยตอบกลับมาว่า มีดิ ทำไมจะไม่มีอ่ะ ห้องชั้นสี่อ่ะว่างเกือบทั้งชั้นเลย มีคนเช่าแค่ห้องเดียวเอง ตอนแรกอ่ะ เอมันก็สงสัยว่า โห ชั้นสี่ทั้งชั้นมีคนเช่าอยู่แค่ห้องเดียว ทำไมคนอื่นเขาไม่มาเช่าห้องชั้นสี่กันวะ มันก็เลยตัดสินใจอ่ะ เช่าชั้นสี่นี่แหละ ห้องที่อยู่ในสุด จะได้ไม่ต้องมีแบบคนมาเดินผ่านหน้าห้องบ่อย จะได้ไม่รบกวน แล้วช่วงนั้นคือมันเป็นช่วงแบบหน้าฝนพอดีอ่ะ เอมันก็เลยรู้เลยว่าทำไมห้องชั้นสี่อ่ะ ถึงไม่มีคนอื่นมาเช่า เพราะว่าเวลาฝนตกลมแรงทีไรอ่ะ ไอ้ข้างห้องอ่ะ เคาะห้องตลอด ลมมาปุ๊บมันเอาละเคาะละ ตึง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  คือคนอื่นๆเขาก็คงจะรำคาญนะแบบว่าเคาะห้องอยู่นั่นแหละไม่อยู่แล้ว รำคาญเสียง ไอ้ข้างห้องนี่ก็ไม่รู้เป็นอะไร วันปกติมันก็ไม่ได้เคาะนะ มันจะเคาะเฉพาะวันที่แบบฝนตกลมแรงมันถึงจะเคาะ แล้ววันไหนยิ่งแบบฝนตกหนักอ่ะมันเคาะหนักเลยเคาะถี่ยิบเลย เคาะไปจนกระทั่งแบบฝนหยุดตกอ่ะมันถึงจะเลิกเคาะอ่ะ เอมันก็หงุดหงิดไงแบบเป็นบ้าแล้ววะเคาะอยู่นั่นแหละ มันก็เคยลองแบบว่าตะโกนกลับไปแบบเคาะหาตื้อๆเหรอ แต่ไอ้ข้างห้องมันก็ไม่ตอบเว้ย มันก็เคาะเหมือนเดิมเหมือนทำเหมือนแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนกระทั่งวันหนึ่งเอมันเดินผ่านไอ้หน้าห้องนั้นพอดี มันก็เลยแบบว่าอ่ะลองดูหน่อยดิ ไอ้เจ้าของห้องแม่งหน้าตาเป็นไงวะเคาะ อยู่นั่นแหละฝนมาทีเคาะทีทุกวี่ทุกวัน แล้วตรงหน้าห้องอ่ะมันมีแบบเป็นหน้าต่างบานเกล็ดไง เป็นหน้าต่างบานเกล็ดแล้วก็มีผ้าม่านบังทับบานเกล็ดอีกทีนึง แต่ผ้าม่านมันก็ไม่ได้บังสุดใช่ปะ คือไอ้ตรงข้างๆอ่ะมันก็สามารถแบบมองลอดเข้าไปได้อ่ะ เอมันก็เลยมองเข้าไปเลยไอ้ตรงข้างๆอ่ะ มองเข้าไปปุ๊บ มีคนแบบชะโงกหน้ามองกลับมา แบบเหมือนว่าเอาหน้าจ่อเอาตาจ่อกลับเลยอะ เอมันก็ตกใจยกมือไหว้ขอโทษครับขอโทษครับแล้วมันก็รีบวิ่งลงมาเลย มันก็งงกับตัวเองคือมันอะตั้งใจจะไปต่อว่าเขาเว้ยที่เขาเคาะแต่กลายเป็นว่าเอ้า ดันไปยกมือขอโทษเขาเฉย มันเลยมาบ่นกับเจ้าของหอบอกว่า เนี่ยไอ้ห้องที่อยู่ข้างๆผมอะ ฝนตกปุ๊บมันเคาะปั๊บเลยเคาะทุกวันเลยเจ๊ เจ๊ก็เลยเล่าให้ฟังว่า เนี่ยไอ้ข้างห้องอะมันเป็นผู้ชาย มันชื่อว่าชาติ คือมันเช่ามา แบบว่าเช่าตั้งแต่ต้นปีอ่ะขอจ่ายตังค์เช่าเป็นรายปีอ่ะ แล้วก็บอกกับเจว่าไม่ต้องเข้ามายุ่งเข้ามาวุ่นวายเพราะว่ามันอะต้องการความสงบ แล้วถามว่าเจ๊สงสัยไหมไม่เจ๊ไม่สงสัยเจ๊บอกหวานปากเลยแบบ ไม่ต้องไปวุ่นวายก็ดีจะได้ไม่ต้องขึ้นไปเช็คอะไรมากแล้วมันก็จ่ายค่าเช่ามาแล้ว จ่ายเงินครบก็พอละเจ๊ไม่ได้เป็นคนคิดเยอะอะไร พอได้ฟังแบบเนี้ย ไอ้เอมันก็ สงสัยหนักกว่าเดิมเข้าไปอีกเพราะว่าตั้งแต่มันมาพักอะ ก็หลายวันแล้วนะ ยังไม่เคยเห็นว่าไอ้ข้างห้องเนี่ยมันออกมาจากห้องเลยสักครั้งเดียว แล้วด้วยความที่มันเป็นหน้าฝนไงฝนตกทุกวันลมแรงทุกวัน มันก็เคาะทุกวัน จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่ง เอมันทนไม่ไหวละ แม่งเคาะอยู่ได้หงุดหงิด ก็เลยเปิดประตูห้องตัวเองออกไปเลย ตัดสินใจวันนี้มีเรื่องแน่ เดินไป ไปหยุดอยู่ที่ไอ้ข้างห้องที่มันชอบเคาะ แล้วก็ไปเคาะหน้าห้องมัน พร้อมกับตะโกนว่า เอ็งจะเคาะหาตืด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 เหรอ พอตะโกนไป นึกว่าไอ้ข้างห้องมันจะหยุดเคาะ ไม่ มันเคาะกลับมาหนักกว่าเดิม แล้วคราวเนี้ยมันเคาะแบบรัวถี่ยิบเลย ตึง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  เอเลือดขึ้นหน้าหน้าแดงแป๊ด กำมือแน่นแบบโมโหไง ไม่ยอมวันนี้ยังไงก็ไม่ยอมแน่ๆ ยกเท้าขึ้นถีบประตูเข้าไปเต็มแรงเลย กลอนมันก็พังแล้วก็ประตูก็กระแทกเปิดเข้าไป ตึง สิ่งที่ไอเอมันเจอข้างในห้องอ่ะ มันเป็นร่างของผู้ชายคนหนึ่ง แขวนคอห้อยลงมากับพัดลมเพดาน แล้วเป็นร่างที่แบบแห้งกรังแล้วอ่ะ เหมือนอยู่มานานแล้วอ่ะ แล้วหน้าต่างห้องเนี้ยมันก็ถูกเปิดทิ้งไว้ไง เวลาที่มีลมพัดเข้ามา ไอ้ร่างเนี้ยมันก็แกว่งไปตามแรงลม เท้าของร่างมันก็ไปกระแทกกับผนังอะ ตึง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 อย่างเงี้ย นั่นแหละที่มาของเสียงเคาะที่เอมันได้ยิน พอเห็นอย่างนั้นอะไอเอวิ่งลงมาเลย วิ่งไถลบันไดลงมา ขนหัวลุกซู่ คือเพิ่งจะรู้ว่าไอ้ที่มันตะโกนด่าอยู่ทุกวันอะว่าแบบมันจะเคาะหาตืดๆเหรออะแม่งคือแบบตุยไปแล้วเว้ย แล้วตุยไปนานแล้วด้วย ก็ว่าอยู่ว่าทำไมมันเคาะเฉพาะวันที่ฝนตก ลมแรง วันที่แบบไม่มีลมไม่มีฝนมันก็ไม่เคาะ พอลงมาถึงชั้นล่างสุด เอมันก็เลยรีบวิ่งไปหาเจ๊เจ้าของหอ แล้วมันก็เล่าให้ฟังว่ามันไปเจออะไรมา พอเจ๊รู้ก็แบบอำอึงอำอึง แล้วก็โทรตามรถมูลนิธิมาเก็บร่างไป คือเอาจริงๆอ่ะ พอไปถามเจ๊เจ้าของหอ เจ๊เจ้าของหอมันก็ไม่รู้เว้ยว่าไอ้ผู้ชายคนที่ชื่อชาติเนี่ยมันเป็นใครมาจากไหน แล้วมันมาผูกคอที่นี่ทำไม คือแบบไม่รู้อะไรเลยอ่ะ แต่ที่ว่าจ่ายเงินค่าเช่ารายปีเอาไว้อะ ก็คงน่าจะแบบไม่อยากให้ใครมารบกวนร่างของตัวเองที่อยู่ในห้องนั่นแหละ เนี่ย แล้วพอเรื่องเนี้ย เจ้าของหอมันก็เลยบอกว่าจะลดราคาให้ เอ อีก เพราะว่าอยากให้อยู่ต่อ แต่มีข้อแม้ว่าอย่าบอกใครนะ มูลนิธิเขาก็เอาร่างออกไปแล้วมันไม่มีหรอกผีเผลออะ เสียงเคาะมันก็ไม่มีละ เนี่ยมันไม่มีอะไรน่ากลัวแล้วหนูอยู่ต่อได้ มันก็ตามหลักวิทยาศาสตร์อะ ร่างมันแห้งไปแล้วมันก็เบาลมมันก็พัดปลิวไปกระแทกนั่นกระแทกนี่ ไม่มีอะไรให้กลัวหรอกคิดมากหนู แต่ว่าต่อให้เจ๊เจ้าของหอบอกยังไงอะเอมันก็ไม่ยอมอยู่ มันตั้งปณิธานในใจเลยว่าจะไม่อยู่ ที่นี่อีกเป็นอันขาด เพราะว่าไอ้วันที่มันมองเข้าไปในห้องอะตรงข้างๆกระจกบานเกล็ดอะ วันนั้นอะ มันมีคนมองกลับมาใช่ป่ะ แล้วคือ คนที่ผูกคอมันผูกกับพัดลมเพดานที่อยู่กลางห้องไง แล้วมันจะเอาหน้ามา จู้แล้วมองกลับมาได้ไงอะถูกปะ ถ้ามันไม่ใช่ผีอะนะ แล้วเรื่องเล่าของวันนี้ก็จบละ เรื่องเสียงเคาะจากข้างห้อง ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ก็ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ผมจะได้เอา เรื่องใหม่ๆมาเล่าต่อ สำหรับวันนี้ก็ GHOST NIGHT SLEEP TIGHT ฝันดีผีรอบเตียงนะครับ